เก็บพื้นที่ก่อน
เริ่มทริปมานะคะ เราก็แบบเป็นสายมูเลยนะทุกคนคือจริงๆอ่ะอ้อนอ่ะมานครศรีธรรมราชเพราะว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็คือตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยอ้อนก็บอกเขาไว้นะว่าเออจะมาไหว้ที่วัดเจดีย์แห่งนี้เลยนะคะ สรุปก็คือสำเร็จแหละทุกคนแต่ว่าก็ยังคลุมเครืออ้อนแนะนำนะสำหรับใครที่แบบว่าจะขอพรหรือว่าจะบนบานศาลกล่าวอะไรก็แล้วแต่อ้อนอยากให้แบบว่าเจาะจงแบบเจาะจงแบบชัดเจนเลยอ่ะเอออันเนี้ยก็คือจะดีมากๆนะคะ อันนี้ก็คือได้ทำการขอพรใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีก สาม เดือนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้มาที่นครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งไหมรอดูเนาะทุกคนจะสำเร็จไหมสำหรับใครที่แบบว่ามีประสบการณ์อะไรมาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ เพราะว่าอ้อนมาที่นี่ที่แรกแล้วก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่ยังแบบว่าไม่ได้รู้จักไอ้ไข่ได้แบบดีพอนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่านับถือแล้วก็รู้สึกศรัทธานะคะ จริงๆอืมก็เลยมาวันนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะ เราอาจจะไปหาอะไรกินกัน แล้วก็เดี๋ยวเข้าที่พักกันทริปนี้นะคะ เราพาเที่ยวทั้งหมด สาม วัน สอง คืนเลยค่ะไป หลังจากที่เรากลับมาจากวัดเจดีย์นะคะ อ้อนกินข้าวกันเสร็จนะ พอมาถึงที่พักเช็คอินปุ๊บใช่ปะหลับสนิทเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือเพิ่งตื่นจ้า เพิ่งฟื้นคืนชีพนะคะ เพราะว่าลืมบอกว่าเราอะ road trip มานะคะ ขับรถมาจากกรุงเทพนะทุกคน ยิงยาวมานี่เลยก็คือสลับกันขับกับไนท์สองคน คือแบบแทบไม่ได้นอนเลยนะ มีอ้อนอะได้นอนไปแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอ้อนก็อยู่ที่ที่พักแล้วนะ ที่พักของทริปนี้นะคะ อ้อนพักที่ขนอมบีชรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ซึ่งที่เนี่ยวิวดีมาก เออชอบมาก เพราะว่าเป็นอารมณ์แบบพูลวิลล่านะคะ มีห้องพักหลากหลาย type เลยนะคะ แล้วก็ติดทะเลด้วยนะคะ ด้านหน้าของเราก็คือทะเล แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลาง ตอนนี้ที่อ้อนแบบแปลงโฉมใส่ชุดแบบว่าว่ายนงว่ายน้ำอะไรแบบนี้ก็คือเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันทุกคน ก็คือจะไปถ่ายบริเวณที่เป็นสระว่ายน้ำข้างหน้านะคะ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะพายคายักด้วย แต่ว่าก่อนที่จะไปนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนดูห้องก่อนเนอะว่าห้องที่เราพักวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ พักที่นี่ทั้งหมดสองคืนเลยนะ โอเคค่ะ ไปดูกัน เย็นนี้นะคะ เราทานอาหารกันที่โรงแรมเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีห้องอาหารด้วย ซึ่งห้องอาหารตรงนี้นะคะ เขาออกแบบแบบดีมากๆเลย คือลักษณะเหมือนประมาณว่าเป็นเรือประมงนะคะ เหมือนแบบเราล่องเรือกินอาหารตอนเย็นแล้วก็ชมแบบเอ่อพระอาทิตย์ตกแบบว่ามองทะเลวิวทะเลอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาที่วัดเจดีย์อีกแล้วนะคะ เช้านี้มาเปิดที่วัดเจดีย์สองวันเลย เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาจุดประทัดหนูคือเมื่อวานอะไม่ได้จุดประทัด เพราะว่าเขายังไม่เปิดให้จุดประทัดนะคะ เหมือนเขามีพิธีอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งก็เลยแวะมาจุดประทัดก่อนที่จะไปที่อื่นนะ จะบอกว่าวันนี้คนเยอะมาก คือแนะนำว่าถ้าใครจะมาให้มาแบบเช้าๆเลยอาจจะดี เพราะว่าเมื่อวานอะที่อ้อนมาคนน้อยมากเลย เพราะว่ามาตอนเช้ามากก็คือขับรถมาถึงปุ๊บก็คือมาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่คาเฟ่บูเซิร์ฟนะคะ by สิชนคาบาน่านะคะ จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในตัวของโรงแรมนะทุกคน ซึ่งใครที่แบบไม่เข้าพักอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาได้เหมือนกันนะคะ เราก็เลยแวะมาพักชิลๆที่คาเฟ่ก่อนละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อก็รอติดตามนะจ๊ะ มาอีกคาเฟ่แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้อ้อนอยู่ที่ Moon Coffee นะคะ ซึ่งที่เนี่ยจะมีแบ่งเป็น Moon Coffee เป็น Moon Steak นะคะ ก็คือมีแบบพวกอาหงอาหารด้วยเนาะ แล้วก็ด้านบนอ้อนนี้นะที่ทุกคนเห็นก็คือร้านไก่ไก่นะคะ ร้านเนี้ยจะเป็นแบบอารมณ์ไข่ไก่อะเออไก่ทอดนะคะ แล้วก็มีพวกข้าวยงข้าวยำต่างๆนะ ลองท้องอะไรก่อนนะคะ ก่อนที่ตอนเย็นนี้นะคะ เราจะไปกินซีฟู้ดกันค่ะ วิวสวยมากทุกคน เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู เมื่อกี้นะคะที่เราถ่ายรูปกันเนอะคือจะไม่มี map นะคะ เพราะว่าอ้อนอะลอง search ตาม map แล้วคือไม่เจอจริงๆอะเขาเรียกกันว่าถนนตัดใหม่หรือว่าถนนเลียบชายทะเลก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็มั่วๆมามาถามเขานะคะ เราเข้ามาตรงอุทยานอะที่จะมีจุดชมวิวนะคะ หรือว่าจะ search map มา อะไรนะ ทะเลอะไรนะอ่าว
อ่าวทองหยี
เออหรือว่าจะ search มาอ่าวทองหยีก็ได้นะคะ ก็จะเจอเหมือนกันก็คือตรงไปเรื่อยๆเลยอะว่าวิวสวยมาก แต่ว่าก็ต้องแบบว่าคอยระวังรถดีๆ
อืม กำลังจะสร้างมั้ง
แบบวิ่งหนีรถจนแบบเหงื่อแตก แสงเย็นที่นี่คือดีมากเลย เมื่อกี้ไปพายเรือสนุกมาก
อ่า
ไปสอนผู้ชายพายเรือ ตอนนี้พายเรือเป็นแล้วนะ เป็นปะเป็น
จ้างได้
ก็คือว่าพายวนอยู่เป็นวงกลมอ่ะ อันนั้นอ่ะเออคือพายได้ <laughs> แต่
อ๋อพายได้อยู่
feel ดี ถ้าเกิดว่าใครหาที่พักมาขนอมหรือมานครศรีนะคะ ก็แวะมาพักที่นี่ได้นะทุกคนนั่นว่าแบบบรรยากาศดีอ่ะ แล้วก็แบบว่าวิวโอเคเลยเนาะคือ
มีร้านอาหารอยู่ในตัวด้วย
ใช่ เออแบบครบเลย แล้วก็ตอนกลางคืนก็คือสงบมากๆนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนด้วย อืม แล้วทะเลก็คือ private มาก เหมือนเป็นแบบว่าเป็นหาดส่วนตัวของที่พักเองเลยนะคะ ในห้องพักก็คือโอเคเลย นอนหลับสบายมาก แล้วก็หมอนอะดีมาก เพราะเขาเป็นหมอนขนเป็ด feel ดีมาก
หลับไม่ตื่นเลย
หลับไม่ตื่น ตื่นสายเลยจ้า เย็นนี้นะคะเราก็มากินข้าวเย็นนะคะ ที่ร้านขนอมซีฟู้ดนะ อันนี้คือมาสาขาดั้งเดิมของเขาเลยนะคะ เพราะว่าเขามีทั้งหมดสองสาขา แต่ว่าเอ่อที่โรงแรมอะเขาแนะนำว่าให้มาสาขาแรกนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบวิวทะเลเลย แต่มันก็คือมืดแล้วมองไม่เห็นเลย แต่ว่าจริงๆอะถ้าเกิดว่ามาช่วงเย็นๆอะอ้อนว่าวิวดีนะ เพราะว่าข้างนอกอะคือเป็นทะเลหมดเลย แล้วก็ตอนนี้อาหารมาครบแล้วด้วย หิวมาก แล้วดูดิ อันนี้คือแบบหอยนางรม อันนี้คือเขาบอกว่าตอนแรกอะใหญ่กว่านี้นะ
อย่างวันนี้เยอะมาก
ใช่ แล้วตอนแรกถามเขาว่าใหญ่กว่านี้เยอะไหม เขาบอกว่าเยอะมาก
มาก
เออ คิดดูทุกคน อันนี้ก็คือสำหรับเราอะใหญ่แล้ว แต่เขาบอกว่าปกติก็คือใหญ่กว่านี้มาก อันเนี้ยปลาทรายอ้อนว่าน่ากินมาก จริงๆเขามีเป็นปลาทรายกระเทียมกับปลาทรายขมิ้นนะคะ แต่อันนี้อ้อนขอแบบบวกแบบทั้งกระเทียมทั้งขมิ้นเลยนะ แล้วก็ปลาหมึกหวาน อันเนี้ยอันเนี้ยเขาแนะนำ เดี๋ยวมาชิม แต่ว่าแก้วชิมแล้ว แก้วบอกว่าอร่อย
อร่อยค่ะ
อันนี้แกงส้มปลากระบอก แล้วก็มียอดมะพร้าวเนอะ ยอดมะพร้าวอ่อน อือหือ แกงส้มเด็ดมาก อร่อยไหมไข่แมงดา
อร่อย
ฮะ
ยำดี
อืม
ยำอร่อย
เอาเป็นว่าตอนนี้นะ เราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ เพราะว่าอาหารอร่อยมากแล้วก็เยอะมากเลยค่ะหอยนางรม อื้อหือ อื้อหือ
กินทั้งตัวเลยเหรอ
อืม เป็นไง
อื้อฮือ มึงคืนนี้ไม่ได้นอนแน่
อือหือ ทำไมไม่ได้นอนอ่ะ
ทั้งคืน
อืม
สดมาก
กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านโรตีนะคะ เป็นร้านโรตีบังชานะคะ เขาบอกว่าที่นี่เด็ด อืม เดี๋ยวมาดูกันว่าเด็ดจริงไหม แต่ว่าสั่งไปเยอะ แบบหน้ามืดตามัวอีกแล้ว ป่ะไปดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้อ้อนกำลังจะกินวิตามินนะคะ ซึ่งเป็นวิตามินบอล เออ เป็นแบบวิตามินบอลรูปแบบใหม่เก๋มาก ก็คือจะแบบว่าฉีกออกจากซองแล้วก็นำลูกบอลเนี่ย เออ ใส่ลงไปในน้ำแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือหนึ่งบอลต่อน้ำหกร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำนะคะว่าไวตาฟิสตัวนี้นะคะ คือ work มากๆเลยทุกคน คือมีวิตามินรวมอะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ช่วยให้สุขภาพของเราดีด้วย เอ่อ เป็นยุค New Normal อย่างนี้นะคะ ก็ต้องเติมวิตามินเสริมให้กับร่างกายบ้างนะคะ เจอแสงแดดเผชิญมลภาวะอะไรแบบนี้เนี่ย คือไวตาฟิสก็คือหนึ่งเดียวช่วยได้ครบเลยค่ะทุกคน เพราะมีวิตามินรวมหลากหลายชนิดมากๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ อืม รสชาติดีอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนตาสันนะทุกคนถึงมันเป็นโอ้ย <laughs> จักรจีคือแบบอารมณ์สปาปลาแต่ว่าเป็นสปาปลาที่แบบว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยเป็นปลาจากธรรมชาติเลยแล้วก็คือแบบเยอะมากน้ำใสมากเย็นมากค่าเข้าคนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะโอ้โหเริ่มเจ็บแล้ว <laughs> แต่ปลาเยอะมากน้ำเย็นแล้วก็อากาศแบบว่าร่มรื่นดีอะทุกคนแนะนำใครมาขนอมลองแวะมานะเอาลงไว้แล้ว <laughs> แค่เสียงดัง <laughs> ทุกคนคือตอนแรกอ่ะมันไม่ชินอ่ะ มันแบบ อุ้ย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  ดูดิไปลุมแม่แล้วคือถ้าคนไม่อ้า เราเสียงดังที่สุดในนี้แล้วอ่ะดูใกล้ๆดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ๊ย โอ๊ย จักรจี
อื้อหือ
ดูหน้ามัน
ไม่ไหวหรอกผมก็เอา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 ข้างๆประกบพี่นะพี่ยกยกเตียงมา
อ่าอ่า
อันนี้คือการมาหารกันนะคะ
ก่อนดิ มันจะกระจี เอางี้
นี่คือทฤษฎีอะไรเนี่ย
ไป
ไป
อือหือ
ไม่ไหวหรอก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทฤษฎีอะไรของคุณวะ
มันโดนพี่บ้างปะ มันมียาชาด้วยของชา เก็บไปที่ก่อน มามาดิมาดิ อืม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วลุงไม่ไหว
น่ารัก
โคตรหวานเลย หวานมาก
ไหน อ๋อที่หนึ่งของจังหวัดเลย อืม หวานจริง
หวานจัด
หอมมาก
ใช่ครับ วุ้นเท่าไหร่อะครับ
สดชื่นเลย อาหารมาแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากทุกเมนูเลย โดยเฉพาะแกงกะทินะคะ จะเป็นแกงกะทิกันเชียงปู น่ากินมาก แล้วก็จะมีปลากุเลาใช่ป่ะ ชื่อปลากุเลา ปลากุเลาราดพริกนะคะ จริงๆเขาจะมีแบบเค็ม แล้วก็เป็นแบบสด อันนี้เราสั่งแบบสดก็คือเขาจะทอดกรอบมาทุกคน แล้วก็ราดพริกมา น่ากินมาก ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามาร้านป้าทิ้งนะคะ ก็คือต้องสั่ง ยำไข่ปูมานะคะ ซึ่งน่ากินมาก อร่อยไหม นี้จะเป็นปลากุเลานะคะ ปลากุเลาราดพริก เป็นพริกแบบอารมณ์แบบ
สุด
สามรสอะหวานหวาน
สุดเลยนะเนี่ย
อืม
อร่อยใช่ไหม
อืมอร่อย ปลากุเลาอร่อยอะ อันนี้คือยำไข่ปู เดี๋ยวต้องชิม
แต่ไข่ปู
<laughs> โห อุ้ยทุกคนคือไข่แน่นมากดู
โคตรมันอ่ะไข่
อืม มันมาก มันจริง ทุกอย่างอร่อยเลยก็คือต้องมาสำหรับทริปนี้นะคะกับนครศรีธรรมราช สาม วัน สอง คืนนะคะ ก็ต้องขอจบทริปเพียงเท่านี้เลยนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะ บาย บาย บายบาย ตีตั๋วนอนยาวๆเลยค่ะ